ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับไม่ใช่รายการวิทยาศาสตร์รอบรู้นะครับแต่เป็นรายการ Easy Coffee นั่นเองครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Easy Coffee ซึ่งวันนี้ครับเรามีเกร็ดความรู้และก็เกี่ยวกับกาแฟดีๆมานำเสนออีกแล้วครับซึ่งวันนี้ครับอาจจะเห็นผมลุกแปลกตาไปครับมีถุงมือมีชุดวิทยาศาสตร์มีแว่นตานะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เรามีการทำกาแฟชนิดหนึ่งครับเป็นการทำที่กึ่งๆออกแนววิทยาศาสตร์นั่นเองครับซึ่งก็คือการทำกาแฟแบบ Syphon Brewing นะครับการทำกาแฟแบบไซฟอนนะครับย้อนกลับไปสัก2ปีนะครับได้รับอิทธิพลนะครับจากญี่ปุ่นมามากเลยครับแล้วก็ในประเทศไทยนะครับหลายๆท่านเนี่ยชอบการทำกาแฟแนวนี้มากๆเลยนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าการทำกาแฟแนวนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีเสน่ห์ครับมันมีโถแก้วมีชุดต้มมี burner มีกา drip มีที่บดอะไรเยอะแยะมากมายมีไม้พงไม้พายนะครับต้องมีตะขอเกี่ยวผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งรู้สึกแบบว่าการทำกาแฟชนิดนี้เป็น story ที่ดีมากแล้วร้านกาแฟหลายๆร้านนะครับที่เป็น slow bar ก็เอาแบบนี้แหละไปขายในร้านด้วยซึ่งลูกค้าที่กินก็ต้องรอได้ซึ่งใช้เวลาในการทำสักระยะหนึ่งนะครับการทำกาแฟแบบไซฟอนนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ใหม่เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่ปีนะครับจะบอกว่าคุณคิดผิดแล้วการทำกาแฟแบบไซฟอนนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1830 ครับแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ครับชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่งครับเป็นสุภาพสตรีนะครับชื่อว่าเจนนี่ริชาร์ดครับก็ได้รับสิทธิบัตรในปี 1838 ครับในการผลิตตัวการทำกาแฟแบบไซฟอนนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับการทำกาแฟไซฟอน Easy Coffee ครับมีวิธีการทำกาแฟมานำเสนอเพื่อนๆครับแบบ Easy Easy ง่ายๆได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับเดี๋ยวลองมาดูแล้วก็มาชมกันเลยครับว่ามีวิธีการทำแบบไหนครับ การทำกาแฟแบบไซฟอนนะครับอุปกรณ์นะครับก็จะมีเป็นชุดต้มครับก็คือเป็นชุดของ ต้มน้ำไซฟอนนะครับเป็นโหลแก้วข้างล่างนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวโหลแก้วเนี่ยทำได้เต็มที่นะครับก็คือประมาณ2 cup ถึง3 cup แค่นั้นเองก็คือ2ถึง3เสิร์ฟนะครับแล้วก็จะมีเป็นแท่งแก้วข้างบนครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นแท่งแก้วที่เอาไว้ให้น้ำนะครับเดือดแล้วก็พุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ตรงข้างบนเนี่ยครับจะเป็น ชุดที่เอาไว้ต้มกาแฟคือเราจะใส่กาแฟในตรงนี้นั่นเองครับแล้วก็ เราจะมีนี่ครับจะมีเป็นผ้ากรองครับซึ่งจะมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีสปริงครับสามารถยืดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซ่ครับ จะหย่อนลงไปอยู่ล่างสุดของตัวชุดต้มน้ำซึ่งเวลาที่น้ำเดือดเนี่ยเราจะได้ยินเสียงโซ่เนี่ยตีกับตัวโหลแก้วนะฮะแล้วก็จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทำยังไงเราก็จะเอาตัวนี้ครับหย่อนลงไปเลย ปึ๊บ แล้วเราก็ดึงโซ่ครับ ให้มาเกี่ยวเห็นไหมฮะเสร็จแล้วนะครับอันนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับเราจะต้องใส่น้ำครับ น้ำที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้อยู่ที่อัตราส่วน 240 ml ครับซึ่งอัตราส่วนเรโชนะครับจะอยู่ที่1:15 นั่นก็คือกาแฟ 1 กรัมต่อน้ำ 15 ml นั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะใช้ น้ำนะครับอยู่ที่ 240 ml ครับ แนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้น้ำที่ร้อนนะครับ เพราะว่าเวลาต้มเนี่ยจะใช้เวลาที่เร็วครับ อันนี้ก็ดูเนาะ อันนี้ผมใช้น้ำที่ผ่านการทำความร้อนมาแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ แล้วก็เราจะใช้ กาแฟครับวันนี้ผมชั่งกาแฟมาแล้วครับเป็นปริมาณอยู่ที่16 กรัมนั่นเองครับซึ่งกาแฟที่เราใช้วันนี้นะครับเป็นกาแฟคั่วกลางครับ กลางมีเดียมดาร์กนะครับตัวนี้ เป็นกาแฟอาราบิก้า 100% ครับแล้ววันนี้ครับเราจะบดกาแฟนะครับแบบฟิลเตอร์หรือว่าบดหยาบนั่นเองการบดกาแฟจะมี2แบบบดแบบเอสเปรสโซ่กับบดแบบฟิลเตอร์เอสเปรสโซ่เหมาะกับเครื่องชงกาแฟเท่านั้นส่วนฟิลเตอร์เนี่ยจะบดให้หยาบนิดนึงครับซึ่งเหมาะกับการใช้ไซฟอนนะฮะโอเควันนี้ใช้เครื่องบดที่เป็นเครื่องบดวินเทจนะครับตัวนี้วันนี้เราจะใช้ตัวนี้ ต้องบอกว่าเราจะใช้เครื่องบด ที่เป็นไฟฟ้าก็ได้เนาะก็จะเร็วขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาบดกาแฟกันเลยครับอันนี้ต้องใช้แรงหน่อย ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็อายุประมาณ100 ปีนะฮะเครื่องบดตัวนี้นะครับซึ่งเก่าแก่ตามไซฟอนเลยนะฮะ เริ่มเหนื่อย โอเคหมดแล้ว ครับอันนี้เราได้กาแฟที่บดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันฮะ ว้าวเต็มเลย นะฮะ นี่ ครับ โอเคครับขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะทำนะครับก็คือการต้มน้ำให้เดือดครับก็เปิดแก๊สครับแล้วก็ จุดเลยครับ อันนี้เราจะใช้เวลานะครับประมาณสัก3 นาทีครับกว่าที่น้ำเนี่ยจะเดือดนะครับแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยต้องบอกว่าการทำกาแฟแบบไซฟอนเนี่ยก็คือพอน้ำเนี่ยเดือดแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวจุกเนี่ยครับวางเสียบเข้าไปนะครับมันก็จะมีสภาวะก็คือเป็นสุญญากาศเลยนะครับแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยมันจะควบแน่นครับเป็นไอน้ำพอเจอความร้อนที่สูงๆนะฮะแล้วก็จะทะลุผ่านตัวแท่งแก้วขึ้นมาข้างบนนะครับซึ่งน้ำเนี่ยก็จะขึ้นมาถึงตัวระบบตลับไซฟอนข้างบนนี้นะครับเราก็จะเอากาแฟที่เราบดไว้นะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยครับ คน นะครับแล้วก็จับเวลานะครับว่าต้องการความเข้มมากเข้มน้อยแค่ไหนซึ่งเสน่ห์ของการทำไซฟอนนะครับหลังจากที่เรา คนกาแฟพักกาแฟเสร็จแล้วพอหลังจากเราปิดแก๊สเมื่อไหร่นะไอตัวโหลข้างล่างเนี่ยมันจะเกิดการ เย็นตัวลงแล้วเกิดสภาวะเวคัมหรือว่าการเป็นสุญญากาศนั่นเองจะดูดน้ำครับเรียกว่าเป็นการลักน้ำครับลงมาข้างล่างนะครับซึ่งเราจะได้กาแฟที่พร้อมดื่มซึ่งต้องบอกว่ามีความเข้มข้นมีความอร่อยนะครับในแบบฉบับของไซฟอนซึ่งการชงแบบวิธีอื่นก็ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าหลังจากที่น้ำเดือดแล้วเนี่ยจะทำยังไงต่อไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดือดเต็มที่แล้วเราก็จะเอาตัวเนี่ยครับใส่ลงไปเลย เห็นไหมฮะ น้ำเริ่มมาแล้วครับ โอเค นี่ครับ พอน้ำเดือดนะครับขึ้นมาจนแบบว่าเต็มแล้วนะฮะ เราก็จะเอากาแฟครับใส่ไปเลยครับ อันนี้กาแฟ16 กรัมนะครับเลโชอยู่ที่1:15ครับ แล้วเราก็ใช้ไม้พายครับในการคนครับ ตอนนี้เราจะจับเวลานะครับประมาณ30 วินาทีครับในการที่เราจะต้มโบไซฟอนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอครับอีกสัก20 วินาทีครับจะคนอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้กลิ่นนี่ต้องบอกว่าหอมหวนนะครับเต็มห้องแลบเลยนะฮะหอมมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้คือจะได้เห็นว่ากาแฟเนี่ยเริ่มเดือดแล้วฮะ หอมมากหอมมาก โอเค เสร็จแล้วนะครับเราจะคนอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับหลังจากที่เราต้มประมาณ1นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปิดเตาแล้วนะฮะ นี่ แล้วก็พอข้างล่างนะครับตัวโถแก้วนะครับเกิดการเย็นตัวลงนะฮะเดี๋ยวเราดูนะฮะ นี่กลับมาแล้วฮะ ตอนนี้เริ่มลงมาแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวใช้เวลาสักครู่ครับ ต้องบอกว่าอันนี้ครับพร้อมเสิร์ฟนะครับอยู่ที่ประมาณสัก2คัพนะครับก็คือ2แก้วนะครับถึง3แก้วนะครับ โอเค หลายๆคนนะครับที่ไม่อยากทำไซฟอนเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะแต่ว่าขี้เกียจล้างส่วนใหญ่เพราะว่าการทำแต่ละอย่างเนี่ยมันขั้นตอนมันเยอะครับแล้วก็กว่าจะต้องรอมันเย็นเอาโถข้างบนไปล้างโดยระมัดระวังนะครับใช้แปรงใช้น้ำยาในการล้างผ้ากรองอะไรต่างๆมากมายครับจึงทำให้เป็นวิธีที่คนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำมันเท่าไหร่วันนี้ครับเรามีวิธีการทำที่ต้องบอกว่าง่ายๆครับแล้วก็ใช้หลักนะครับในการไซฟอน ของน้ำครับคือไปต้มกาแฟฮะ โอเคอ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับโอเค นี่เลยนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนมากๆนะครับยิ่งข้างล่างเนี่ยคือร้อนจีเลยนะแต่ข้างบนเนี่ยคือไม่เท่าไหร่ โอเค ผมขอวางไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ นี่ ครับ เสร็จแล้วสำหรับ กาแฟแบบไซฟอนสไตล์ Easy Coffee ซึ่งต้องบอกว่า หอมมากๆเลยนะฮะเราต้องดูแล้วน่าท่าทางน่าจะเข้มข้นน่าดูฮะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอเค เหมือนกับอเมริกาโน่ร้อนนะฮะเหมือนกับอเมริกาโน่ร้อน ร้อนมาก <laughs> ร้อนจริงๆ ปัง ดีมากๆเลยต้องบอกว่าเป็นการทำกาแฟที่มีเอกลักษณ์มีเสน่ห์แล้วก็รสชาติดีมากๆเลยนะฮะแต่ต้องระวังนะฮะระวังลวกปากเพราะว่าค่อนข้างที่จะร้อนจัดเลยนะฮะก็วิธีการทำกาแฟไซฟอนนะครับสไตล์ Easy Coffee ก็เสร็จแล้วนะครับก็ตามชมคลิปวิดีโอใหม่ๆครับกับรายการ Easy Coffee นะครับผ่านทาง YouTube Channel WORLDWIDE COFFEE Channel นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดติดตาม YouTube ของเราด้วยนะครับรับรองว่าเราจะมีสาระดีๆมีเกร็ดความรู้ดีๆวิธีการทำกาแฟแบบใหม่ๆมาเสนอเพื่อนๆแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆที่รักกาแฟทุกท่านครับแล้วก็วันนี้ครับรายการ Easy Coffee ขอลาไปก่อนสำหรับเทปนี้นะครับพบกันเทปหน้านะครับสวัสดีครับ